เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดแชร์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ KMMTH.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้แล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับกันเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkda.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับเอาวันนี้นะครับเราต้องการจะเพิ่มแชร์นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มแชร์เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปนะครับโดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 แชร์นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบด้วยคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับเราเติมขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเองนะครับต่อมานะครับช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับและช่องทางที่3นะก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับ และช่องทางที่ 4 ตรงนี้จะเป็นช่องทางคริปโตเนี่ยก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับและช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดแชร์นะมีอยู่ที่ 4 แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่ 608 แชร์กันแล้วเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากเนี่ยแต่ก็ยังขึ้นไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่นะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองกด refresh ได้ดูอีกทีนี่ครับ ก็ขึ้นมาที่ 885 แล้วนะครับก็เหลือเพียงไม่กี่แชร์นะครับเดี๋ยวยอดก็จะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วนะครับแล้วยอดยังไม่ขึ้นเนี่ยก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ